ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆทาง YouTube นะครับ แล้วก็สวัสดีแฟนๆทางแฟนเพจ Facebook นะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องรถไถมือสองนะครับ ของร้านเคสแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ทางร้านได้จัดทำคลิปนะครับ เพื่อเป็นการ รีวิวรถไถนะครับ ซึ่งคลิปนี้จะนำเสนอสามคันนะครับ สามรุ่นนะครับก็จะเริ่มจาก Ford หกหกหนึ่งศูนย์ สองเพลาใหญ่นะครับ ตัวนี้แล้วก็ M เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น L สามสี่ศูนย์แปด ตรงนู้นนะครับผมสามรายการครับวันนี้ ก่อนรับชมขออนุญาตฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางร้านได้อัปเดตลงไป นะครับ เริ่มต้นกันที่ Ford หกหกหนึ่งศูนย์ ครับสองเพลาใหญ่ตัวนี้นะครับ เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ เล่มปีห้าเก้านะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ ผมยางใหม่สี่เส้นครับใบดันผานสามนะครับ ตัวนี้นะครับรุ่นยอดนิยมครับหกหกหนึ่งศูนย์นะครับ เป็นตัวเสื้อลายนะครับ หัวฉีดเตี้ย ไอ ดี โตตัวนี้นะครับผม ใบดัน ผานสามนะครับยางใหม่สี่เส้นเลยนะครับคันนี้เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีครับ พร้อมใช้เลยนะครับ อ่านะครับ สภาพยางใหม่ๆนะครับ ยางหน้ายางหลังคานหน้าเป็นของ แซด เอฟ นะครับตัวนี้ อ่า แซด เอฟ นะครับตัวนี้อ่าตรงนู้นนะครับ เป็นหยักๆข้างบนนะครับ จะเป็น แซด เอฟ ถ้าคาราโลก็จะเรียบๆนะครับ อ่าเป็น ตัวเครื่องเสื้อลายนะครับหกหกหนึ่งศูนย์ สองเพลาใหญ่ตัวนี้น่าจะแปดสิบแรงม้านะครับ เบาะใหม่นะครับ หลังคาเดิมไม่ขาดนะครับ เอาไปลุยงานได้เลยครับผม เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีผานสามครับ ตัวนี้เป็นของ ที ที First นะครับผม ผานสาม ที ที First ตรงดีครับผมอ่าใบก็โอเคครับ แต่ว่าใบหน้าเล็กนิดนึงอ่าเป็นการ เบาแรงรถครับในลักษณะการไถ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ได้ครับถ้าถ้าชอบใบใหญ่นะครับ เรื่องใบไม่มีปัญหาครับผม อ่าหกหกหนึ่งศูนย์ นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ร้านเคสแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่ยินดีให้บริการ ราคาเปิดอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับคันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อุปกรณ์สองชิ้นใบดันผานสาม ราคานี้แถมส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะครับ Ford หกหกหนึ่งศูนย์ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ที่ร้านของเราสามารถซื้อเป็นเงินสดหรือว่าเงินผ่อนก็ได้นะครับ ผ่อนก็ผ่อนผ่านธกสได้ และก็ผ่อนการลิสซิ่งก็ได้ ซึ่งหกหกหนึ่งศูนย์ ตัวนี้มีเล่มทะเบียนสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผม นะ อ่าลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามครับรายละเอียดเพิ่มเติมเรื่องของการจัดไฟแนนซ์หรือถ้าเป็นเงินสดก็โทรมาได้เลย นะครับหกหกหนึ่งศูนย์ ถัดมาเป็นตัว เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ครับคันนี้เล่มทะเบียนปีห้าสองนะครับรถสภาพเดิมๆครับเครื่องไม่เคยแกะคลัตช์ไม่เคยตัดเลยนะครับคันนี้ แต่เพิ่มเติมยางหลังใหม่นะครับผม อ่ายางหน้าเดิมยางหลังใหม่สีเดิมทั้งคันครับเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีนะครับเดิมๆเลยแหละนะครับตัวนี้ อ่าดู ท่อนคลัตช์ครับยังไม่เคยแกะครับไม่มีรอยเลยนะครับสีเดิมๆนะครับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ ถือว่าสวยครับ ดูชุด เพลาหน้าครับสียังเนียนๆอยู่เลยครับ ใบดงใบดัน เบาะเดิมนะครับ อ่าเบาะเดิมตั้งแต่ออกมาจากศูนย์เลยครับเบาะหนังแท้ไม่มีขาดนะครับผม อ่า ชั่วโมงก็จะอยู่ประมาณพันพันเก้าร้อยชั่วโมงครับคันนี้นะครับเจ้าของเดิมเป็นฝรั่งครับนะคนต่างชาติเขากลับประเทศครับเลยขายเห็นสภาพสวยครับซื้อดูดูท้ายครับ อ่าพวกฝาไฮอะไรนี่ยังไม่เคยแกะเลยนะครับผมท้ายไม่เคยแกะอ่ะ พี ที โอ น่าจะยังไม่เคยใช้งานเลยนะครับผม อ่ารถเดิมๆครับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ คันนี้อ่าวันนี้มาในราคา อ่า สี่แสน แปดหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนี้อ่าเราเปลี่ยนผานหลังเป็นผานโครงเหลี่ยมตาช้างครับผานพวนสภาพสวยๆให้เลยนะครับผมคันนี้นะครับ อ่า L อ่า เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับสภาพสวยเดิมๆครับผมเพิ่มเติมยางหลังใหม่นะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ เครื่องไม่เคยแกะคลัตช์ไม่เคยตัดท้ายไม่เคยแกะเลยนะครับเดิมๆนะครับ อ่าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ถัดมาคันที่สามครับสำหรับคลิปนี้ อ่าเป็น แอล สามสี่ศูนย์แปด แอล สามสี่ศูนย์แปด ตัวนี้ สภาพสวยเดิมๆเช่นกันครับเพิ่มเติมยางหลังใหม่สี่เส้นเลยตัวนี้นะครับสีเดิมทั้งคันเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดี นะครับเครื่องไม่เคยแกะคลัตช์ไม่เคยตัดเช่นกันครับคันนี้ ยางหน้าใหม่ยางหลังใหม่นะครับสีเดิมๆครับกระทะสวยๆสดๆมาพร้อมใบดันผานหกแถมคลาดติดผานให้พร้อมเลยครับผมตัวนี้ นะครับมีคลาดติดผาน อ่าท้ายเดิมๆแห้งๆครับสีเดิมอ่ามีเยิ้มตรงเพลา พี ที โอ เดี๋ยวเปลี่ยนซีลให้นะครับเพลา พี ที โอ นะครับผม เพลา พี ที โอ มีเยิ้มครับ อ่ายางหลังใหม่กระทะฝั่งนี้ก็สวยครับไม่มีแตกไม่มีร้าวครับผม นะครับคลัตช์ไม่เคยตัดเลยนะครับดูครับ หัวน็อตเดิมๆครับเครื่องไม่เคยแกะดูเลยครับผม สวยครับคันนี้นะครับสภาพนี้หายากครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด นาทีนี้นะครับผม อ่าตัวนี้เล่มทะเบียนพร้อมครับปีห้าหนึ่ง นะครับอุปกรณ์ใบดันผานทวนแถมขานอ่าคาดติดผาน นะครับตัวนี้มาในราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท นะครับใบดันผานทวนคาดติดผาน ยางใหม่สี่เส้นนะครับเครื่องไม่เคยแกะคลัตช์ไม่เคยตัด นะครับ อ่า แล้วก็แถมส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกครับสำหรับคันนี้สภาพสวยๆครับสามสี่ท่านใดมองหาอยู่สภาพสวยๆนะครับยางใหม่สี่เส้นเลยนะครับไปใช้งานยาวๆครับสภาพเดิมๆขนาดนี้ นะครับผมเครื่องเกียร์ไม่เคยแกะเลยนะครับคลัตช์ไม่เคยตัดท่อน นะครับสวยๆเลยครับลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับร้านเคสแทรกเตอร์ตั้งอยู่ตรงข้ามไปรษณีย์นะครับ ติดถนนใหญ่เส้นสองสี่ครับ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอสามรายการสามคันวันนี้ก่อนส่วนลูกค้าท่านใดที่สนใจรุ่นอื่นๆก็มีอีกเยอะแยะมากมายนะครับให้เลือกชม นะครับด้านหลังอีกก็เยอะครับจอดอยู่ด้านหลังตรงนู้นนะครับ สนใจก็แวะมาเลือกชมดูนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาต จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ